วันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งสูตรเด็ดเคล็ดลับนะครับ ที่ผมทำมาตลอดนะครับ แล้วก็ได้ผลดีมาก แล้วก็ได้ประโยชน์หลายด้านด้วยนะครับ นั่นก็คือ นี่นะครับ เป็นถังเป็นถังมีอยู่หลายถังนะครับ นั่นก็คือน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ อันนี้เป็นน้ำหมักจากตัวปลานะครับ ประโยชน์ของมันก็คือใช้ ในการฉีดพ่นพืชผักสวนครัวนะครับ แล้วก็อีกประโยชน์อีกด้านหนึ่งก็คือ เจ้าหนอนตัวนี้นะครับ นำไปเลี้ยงไก่นะครับ ให้กิน สัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับ แล้วแต่จำนวนตัวหนอนนะครับ ว่ามีมากหรือมีน้อยนะครับ ดูนะครับว่าการตอบสนองของ เจ้าไก่จะเป็นอย่างไรนะครับ เมื่อเจอหนอนตัวนี้นะครับนี่ อันนี้ให้ไก่ชนกินนะครับ อาจจะกินไม่ทั่วถึงแล้วครับ อยู่ที่ไหวพริบ ของไก่แต่ละตัว ตัวไหนช้าหรือตัวไหนเร็วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วน ไก่เล็กแล้วก็ ไก่ไข่นะครับ อันนี้จะมาให้ลูกไก่เขากินนะครับ แต่ก็กินไม่มากนะครับ แบ่งๆกัน นี่ ได้เยอะเลยนะครับ ไก่จะแข็งแรงสมบูรณ์มากนะครับ เพราะว่าเจ้าหนอนตัวนี้มีโปรตีนสูงมากนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปให้ไก่ไข่ต่อเลยนะครับ ตามติดเลยนะครับ เพราะเขาน่าจะชอบมาก อันนี้ไก่ไข่นะครับ อาจจะมีไม่มาก เดี๋ยวเอามาให้ใหม่นะครับ ไก่ไข่เขาจะขี้สงสัยหน่อยนะครับ กว่าเขาจะกิน ช่วยบำรุงนะครับ ให้ไก่แข็งแรงนะครับ นี่กินกันแล้วนะครับ ลองไปทำดูได้นะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ก็มีหลายสูตร แล้วก็ ทุกสูตรก็จะมีหนอนแมลงวันแบบนี้นะครับ หนอนโปรตีนแบบนี้นะครับ ใช้มาเลี้ยงสัตว์ได้นะครับ โดยเฉพาะนกกระทา ไก่นะครับ หลักๆ หรือท่านใดที่แบบเลี้ยง นกกรงหัวจุกก็ดีเลยนะครับ ถ้าเป็นสูตรนี้นะครับ นี่ไก่ไข่ เริ่มกินกันแล้วนะครับ ถ้าเขากินก็แป๊บเดียวหมดเลยนะครับ ไก่ไข่ก็ตอนนี้ยังไม่ไข่นะครับ ให้กินหัวอาหารเป็นหลักนะครับ ไก่เพิ่งได้อายุห้าเดือนกว่าๆนะครับ ก็อีกประมาณไม่ถึงหนึ่งเดือนก็น่าจะไข่แล้วนะครับ เดี๋ยวถ้าไข่แล้วจะมาอัปเดตให้ดูแล้วก็จะมาแบ่งปันว่า ไก่จำนวนเท่านี้กินอาหารเท่าไหร่ต่อวันนะครับ แล้วก็ ส่วนต่างระหว่างรายได้กับ ต้นทุนแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ ฝากติดตามรับชมด้วยนะครับ วันนี้มี ข้อมูลเล็กๆน้อยๆมาฝากเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวในตอนหน้ามีอะไรอีกจะนำมาแบ่งปันอีกนะครับ